สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า เมื่อนี้ทิพย์จะพาพี่น้องมาแกะกล่อง กล่องของฝากจากพี่น้องทางบางปะกงเพิ่น เพิ่นส่งมาให้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ามาเบิ่งเนาะจ้ะว่าเพิ่นฝากหยังมาให้เนาะจ้ะพี่น้องจ้า เรามาดูกันเนาะจ้ะพี่น้องว่า พี่น้อง FC ทางบางปะกงเพิ่นฝากหยังมาให้เนาะจ้ะ เรามาแกะกล่องกันเลยพี่น้องจ้า เพิ่นก็ติดเก็บนะแต่พี่น้อง <laughs> มาดูกันเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ว้าว มีเสือพี่น้องมีเสือ มีเสือเสือนะจ๊ะพี่น้อง มีมาม่าพี่น้อง มีมาม่า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสาวน้อยพากินนะจ๊ะขอบคุณสาวน้อยพากินเด้อจ้ะพี่น้องจ้า มีมาม่านะจ๊ะ ฝากมาให้นะจ๊ะ แล้วก็จะมีเสื้ออีกหนึ่งตัว แล้วก็จะมี เสื้อพี่น้องเสื้อเสื้อจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเด้อสาวหน่อยน้องสาวหลา แล้วก็กางเกงนะจ๊ะ สาวหน่อยฝากมาให้นะจ๊ะ FC นะจ๊ะ FC จากบางปะกงนะจ๊ะ น้องสาวน้อยพากินขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้า หนึ่งสองสามสี่ห้าพร้อมมามานะจ๊ะพี่น้องเนาะขอบคุณของขวัญปีใหม่ย้อนหลังเด้อสาวน้อยพากิน แกะเสือเนาะจ๊ะพี่น้องจ้า ดูความสวยงามของเสื้อที่ FC ฝากมาให้เนาะจ๊ะพี่น้องจ้า โอ้เป็นสีที่มากแห้งเลยพี่น้องสีดำ สีดำเนาะจ๊ะ สีดำเป็นสีที่ชอบ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ เบอร์ L เบอร์ L พี่น้อง ตัวนี้ สาวน้อยน่าจะฝากมาให้น้องดีแท็ก ตัวนี้น้องสาวน้อยน่าจะให้น้องดีแท็กมาจ้ะ เพิ่นรู้ว่าน้องไส้เพิ่นมักสีลายๆ <laughs> สีลายๆจังซี่เนาะจ้ะพี่น้องของน้องดีแท็กเนาะจ้ะ อันนี้น้องก็ น่าจะของน้องดีแท็กเพราะว่าตัวใหญ่แม่ใส่บ่ได้คุณได้ตัวใหญ่แม่ใส่บ่ได้พี่น้องงามบ่จ้ะพี่น้องจ้า สวยงามนะจ๊ะสวยงามสวยงาม แล้วก็จะมีกางเกงกางเกงเจเจเนาะจ๊ะพี่น้อง ใส่แล้วสบายใส่อยู่บ้านนะจ๊ะพี่น้องจ้า ใส่อยู่บ้านใส่ไปหาดชายหาดก็ใส่ได้เนาะจ๊ะพี่น้อง ไปเที่ยวหาดทะเลก็ใส่ได้ แกะทุกตัวเลยพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสาวหน่อย มาแข่งน้องดีแท็กมาแข่งสีลายๆแดงๆนะสิ ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะสาวน้อยจ้าขอบคุณมากมายเนาะจ้ะ จาก FC ทางบางปะกงเนาะจ้ะ สาวเราคนจริงใจเนาะจ้ะพี่น้อง โอเคเนาะจ้ะพี่น้องจ้าสวยงามพระรามแปด ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย